นะก็ใช้มอตโต้ว่าอะไรยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางมาลายรถชนท้ายก็หยุดไม่ทันอะไรเงี้ยที่ต้องให้เกียรติเหมือนเราเจอผู้อาวุโสเจอผู้อาชาเราก็ต้องยกมือไหว้ทหารตำรวจทาทางเคารพใช่ไหม,ไมเป็นวัฒนธรรมนะครับสังคมเขาไอ้เรื่องทางมาลายก็เป็นประเด็นหนึ่งกงนน็ให้เกียรติคนเดินถนนนะครับให้เกียรติคนเดินข้าง โดยมันมาจากร่าขงขามี่ยแบบแขนงขันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับพวงใหญ่ตัวเองด้วยนะครับเป็นสังคมที่มีความวามุ่งมั่นและความปลอดภัยนั้นพันนายกเทศมนตรีแล้วก็หัวหน้าส,ส่วนค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะขอบพลเรือนชลุท่านค่ะถ่ายภาพร่วมก,กันที่หน้าป้ายกิจกรรมสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปรณรงค์การกข้ามถนน ทางสำนักงานป้องกันแระเทาสทารณภัยนะคะบอกว่าในขีดระดัความปลอดภัยในการใช้ถนนของผู้ที่สัญจรไปมาทางเท้าแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่ใช้รถใช้ใช้รถ,รถยนต์นะคะรถจักรยายนยน,นต์เนี่ยได้เอื้อนะคะเอือ้อโดยความสะดวกแต่ผู้ที่หรือว่าเอื้ออันตรายการในสังคมได้มาใหญ้นะคะให้ทุกคนทําเป็นตัวอย่างะคะ่ะแล้วเราก็จะสามารถ รณรงค์เรื่องเหล่านี้นะคะให้ความสำคัญตลาดให้ความสำคัญแล้วก็ขยายผลแก่คนในครอบครัวของเราทั้งนักท่องเท,ที่ยวที่กําลังเดิน,าานทางมาจังหวัดท่องเที่ยวงานประเพณีนะคะตอนหนึ่งสิบเอ็ดซึ่งจะเกิดขึ้นเริ่มในวันที่25นี้น,นะคะจะมีกิจกรรมงานประเพณีนะคะ,ะงานว,วิ่งหรือชุดเดียวนะคะแล้วก็การแสดงมีโบสถ์นะคะน่านใที่สมีการประกวดเกี่ยวกับศิลปะบเพือพ่อใหประเพณี ในวันนี้ที่เรียนเห็นถึงความสำคัญในการใช้เครื่องมือร่วมงานตัวในกิจกรรมวันนี้ที่เป็นการนำสนอสารความรู้สึกจังหวัดที่2นะคะแขวงท่าอหลวงแขวงท่าอยู่ของชนบทรีขนส่งจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะรวมทั้งคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปพค่ะบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบงัยจากรถนะคะประธานมูลนิธิพันธ์เพลาสารณภัยจังหวัดที่2ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางองค์กรต่างๆนะคะองค์การปรานส่วนรวมัธยมศึกานีตำรวจพิทอรัธและโดยเฉพาะกีจรีนก็ถือว่าเป็นรตอนการร่วมกับส่วนปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดยด้วยนะครับเป็นความต่นเต้นทาสาษาเอาร่วมแรงร่วมใจทําให้เกิดกิจกรรมที่ดีแล้วก็ระวังภัยวอาจ กจกรรมว่าผู้คนใช้รถใช้นนนะคะอยู่ทางมาะรายสี่หรือเป่านะคะเพราว่าร้อี่สดบเมตรถ้าผู้ว่าบอกว่ามีความเป็นที่หลยมการขนส่ง <net> <avez> <food>